มัดคามัดคาท่านอาธิบายว่าหนทางมัคทางนี้เป็นทางของฝาเรียเจ้าหรือผูุ้ทธเจ้าทั้งหลายท่านดำเนินมาแล้วถึงจุดปจุดหมายปลายทางคือที่ประสงค์ท่านแล้วท่านยึงได้ เทศสังสอนพวกพุทธศาสนิกชนผู้ต้องการอยากจะพ้นจากทุกอย่างทันมากมีแปดตามอาการมีทั้งแปดอย่างสัมมาทิฏฐิคคือวมเห็นชอบสัมมาสังกัปปะดำริชอบสัมมาวาจาวาจาชอบสัมมาวายมะไอสัมมาสังกัปปะสัมมา วาจาสมากรรมันโตสมาชีโวการง,งานชอบชีวิตชอบความเป็นอยู่ชอบสมาจสติแล้วเลือกชอบสมาสมาธิตั้งใจมันชอบถ้าพูดถึงเรื่องมรรคคล้ายๆกันว่าเป็นการเดินแต่ว่าการเดินทางอริยมรรคเนี่ยไม่ใช่เดินด้วยเท้าหรือด้วนยุยยานพาหนะต่าง ท่านแสดงว่ามัดเขาวิถีคือดำเนินด้วยจิตคำว่าดำเนินในที่คนเราส่งใจไปแล้วล่ะรันนี้ข้าว่าจะดำเนินไปโดยลลำดับจนถึงมากุลนิพพานเป็นชั้นเป็นภูมิไปและมีอาการก้าวเดินไปข้าไม่จริงไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่เดินไปนาไม่ใช่เถอะอถอยหลังถ้าเป็นอริยมรรคแล้วอยู่คงที่ ไม่ได้เดินไปนาเก้าหลังอยู่คงที่เลยมากอันนี้เป็นมากภายในเดินโดยใจคือว่าเข้าไปถึงใจแล้วใจสงบเสียก่อนจึงจะเกิดสมาธิท่านยกสมาธิท้นเป็นเบื้องต้นถ้าจะพูดตามหลักความจริงแล้วถ้าหากไม่มีสมาสมาธิ หรือสมาสมาสติแล้วสติชอบสมาตั้งใจชอบแล้วสมาสมาธิก็จะไม่เกิดสมาสมาธิคือควรเห็นชอบจิตคนเราตกลงท่าวันไหวแล้วไม่เห็นชอบสักทีจิตของเราถ้าไม่ตรงแน่วแน่เป็นสมาธิหรือสมาสมาสติระลึกในที่ชอบแล้วไม่มีวันจะเห็นของจริงไม่เป็นสมาสมาธิเลย เช่นคนเราเกิดขึ้นมานะเกิดแก่เจ็บตายเห็นเดียกันทั้งนั้นทั้งตนเองก็มีอยู่คงแก่คงเจ็บคงตายทั้งคนอื่นก็เห็นอยู่ทุกทั้งหลายมีอยู่ในร่างกายของตนในคนอื่นแต่ทําไมไมันไม่เบื่อหน่ายทําไมมันจึงไม่เบื่อไม่หน่ายทําไมมันจึงไม่สลัดสลัดสลัดออกทาไมจึงทิ้งไม่ได้อันนั้นก็เนื่องจากสมาสมาธิไม่มี ทำไมสมาสมาธิจึงไม่มีก็เพราะสมาสติสมาสมาธิไม่มีถ้าหากคนไหนผู้ใดมาตั้งใจอบรมสมามามธิคือปล่อยว่าอารมณ์ไม่จิตวันไหวส่งไปตามอารมณ์ต่งตางๆจิตแน่วแน่ตั้งมัน่นไม่วันไหวต่ออารมณ์ต่างๆแล้ว สมาสมาธิจึงจะเกิดเอสมาสติเอสมาธิถี่จะเกิดความที่จิตตั้งมั่นเท่านั้นน่ะทําให้ปัญญาสว่างแจ่มจ้าขึ้นมาเลยถ้าเราจะประมาเปรียบเหมือนกับแสงไฟหรือแสงเทียนถ้ายังมีลมพัดวันไหวอยู่แล้วแสงจะลีลงไปบางทีอาจจะดับเลยก็ได้ ถ้าหากลมไม่พัดแสงไฟตั้งกลงแสงเทียนก็ช่างแสงอะไรก็ตามแสงสว่างจะจ้าออกเต็มที่จิตคนเราถ้าหากวันไหวต้องอารมณ์แล้วจะไม่มีสมาสมาธิก็ฉันนั้นเหมือนกันความเห็นชอบไม่เกิดเด็ดขาดเหตุนั้นเมืองต้นท่านอยากให้ อบรมสมา,รมาธิคือจิตใ้ตั้งมั่นอย่างนี้ใช่ไหมคถึงว่าสมามามธินั้นเป็นหลักใหญ่ในการที่จะให้เกิดความเห็นชอบถ้าหากว่าได้สมาธิคือความเห็นชอบไอ้สมาธิไอ้สมาสมาธิคือความ,าม,ามาตั้งใจมั่นแล้วมาเพ่งวิจารณาดูเถิกขาวนี้ในอัตภาพร่างกายของตนและคนอื่น ว่าเกิดขึ้นมาเป็นทุกข์แก่เป็นทุกข์เจ็บเป็นทุกข์ตายเป็นทุกข์ฤทธความวุ่นวี่วุ่นวายทั้งหลายเป็นทุกข์จะเห็นชัดขึ้นมาทีเดียวแล้เป็นของหน้าเบื่อหน่ายจริงจริงนอกจากนั้นอีกยังจะเห็นชัดลงไปแล้วเป็นเหตุห้สังเวชสะดดใจในตนเองว่าตนละหลงละมัวเมาในกองทุกข์มานมนานโดยที่ไม่รู้จักว่าเป็นทุกข์ เชินมัวเมาอยู่กับทุกข์แท้ๆเข้าใจผิดว่าทุกข์เป็นสุขนี่สิมันไม่เป็นสมาธิทิ่หันถ้าหากว่าจิตเป็นสมาธิคือตั้งใจฝันแล้วจิตไม่หวันไหวดังอธิบายมานะั้นจะเกิดความรู้ชัดคือมาทีเดียวคือตัวสมา,สมาธิตรงนั้นเมอ,อเป็นทุกข์จริงๆเกิดขึ้นมาในมโลกอันนี้ แลวก็เป็นเหตุให้เบื่อหน่ายสรุดังเวชในตนของตนว่าตนหลงหมัวเมาในกองทุกข์มันหนุนนานแล้วนี่เรียกว่าสมาธิไม่ได้เดินไปอื่นไกลหรอกเข้าถึงจิตตรงนั้นแหละตรงจิตเป็นสมาธิเนี่ยนะไม่ได้เดินไปไหนคำมาัากแตกนั่นตรงนี้แหละเดินเข้าถึงจิตตรงสมาธินี่แหละคือจิตตั้งมั่นนี่แหละเมื่อจิตตั้งมั่นแล้วกนนี ความเห็นชอบเึ้นสมาธิที่ก็เกิดขึ้นในทีนั้นอันนี้เมื่อได้หลักอย่างนี้แล้วการอีกง่ายความเห็นชอบเกิดขึ้นแล้วสบายสมาสังกปะดำรีชอบสมาวาจาวาจาชอบสมากรรมโตการงานชอบสมาชีโวความเป็นอยู่ชอบสมาสติระลึกชอบสมาสมาธิกระวนมาของเก่าอันอีกอ่ะชอบมด พอสมาสมาิในสมาธิที่เกิดขึ้นมู่นั้นเป็นบริวารวิ่งตามกันมดอันเดียวทั้งหมดชอบไปกันหมดนี่จะอธิบายให้ฟังโดยลําดับเมื่อสมาธิทิคือความเห็นชอบเกิดขึ้นแล้วตกลงว่าได้เห็นชอบเป็นจริงตามเป็นจริงอย่างนั้นแล้วว่าเป็นทุกข์อย่างนั้นแล้วใครจะสามารถมกมุ่นรืใครจะไปหลงหมัวเมาในเรื่องทุกข์ ต่างคนก็จะมาแต่ดำริคิดตริตองที่จะออกจากทุกข์ด้วยวิธีต่งตางๆถ้าจะพูดอย่างหยาบงงาเห็นทุกข์เพราะมีอันอยู่อันกินแล้วก็พยายามที่จะปรารคที่จะธรรมา,ากิจเรียกว่าดำริชอบสมาสังกปะดำริชอบ คือมันชอบในการที่ว่าจะทําตนนั้นตนนั้นวจากทุกนันอีในทางธรรมที่ท่านําดับไว้ดําลิในการที่จะออกจากตามคุณหักดำลีในการที่จะไม่พยาบาทอาฆาตจองเวรหลายเรื่องในชอบทั้งนั้นเรื่องชอบทั้งนั้นไม่ได้ดาลิที่จะไปอาฆาตพยาบาทคนอื่น และไม่ดํ่รลิในการที่จะไปฆ่าฟันนั้นแทงคนนั้นคนนี้เพราะเห็นชอบปัญญามันมีอยู่แล้วปัญญาทางชอบมีเยอะมีที่ดีแต่จะพยายามทําคุณงามความดีเพื่อให้คนจากความชั่วสมาชังกับปะไม่ได้เดินไปที่ไหนคพาเห็นชอบเกิดขึ้นแล้วก็ดําลิที่จะหนีจากความชั่ว บาปกรรมหลืทุกข์โทษทั้งหลายเหล่านั้นก็เลยเป็นดำริชอบขึ้นมาตรงนั้นแหละตั้งหลักตรงตรงนั้นแหละก็ปรากดกันตรงนั้นอ่ะดำริชอบก็บปรากฏที่นั้นมีขึ้นมาในที่นั้นท่านเรียกว่าปัญญาเห็นชอบแล้วกับปัญญาคือดำริชอบก็เกิดขึ้นมาแล้วก็มี สมาวาจาแระตอนนี้วาจาชอบไม่ใช่จะไปพูดไม่พูดกบใครพูดในทางที่ไม่เช็ดไม่โกหกอะไรเงี้ไปห้าวไม่ได้ไปพูดที่ไหนหรอกท่านพูดทมไมมัดแปดนั้นพูดถึงเรื่องเวลานั่งสมาธิภาวานาจิตที่มันเข้าถึงสมาธิภาวานาเกิดปัญญาในขณะนั้นถ้าไม่ได้พูดออกไปทางนอกไม่ได้ไปหาพูดจากับใคร ความดำมรีความวิตกเป็นเหตุให้เกิดวาจา,นนา,าเหตุนั้นความดำ่มรีและความวิตกนั้นท่านเรียกว่าวาจาวาจีวาจีเทพอันความดำ่มรีและความวิตกแส่ใสหานทางที่จะออกมันมันเป็นวาจาแล้วนะจาชอบแล้วนะไม่ใช่แส่ใสหาในทางที่จะเข้าไปยึด น,นั่นเป็นมิจฉาวาจาเสือนสมาวาจานั่นแส่สาย่ะสายหาหนทางที่จะหนีจากนั้นคิดนึกตรึกตองวิตกวิจยัยแสวงหาหนทางอยู่ตลอดเวลาน,นั่นเป็นวาจาชอบครนี้การงานก็ไม่ได้ทำอะไรอีกละนั่งรับตาพู้นายไปทำงานอะไร มักแปเป็นกิจของสมาธิมักแปเป็นกิจของใจเป็นการงานของใจไม่ใช่การงานทางกายทางวาจาเมื่อวาจาก็ไม่พูดทางกายก็ไม่ทํางานอะไรหรอกกายนั่นจะไปทําอะไรอีกตาก็หลับขาก็นั่งคัดสมาธิมือก็ประสานกันแล้วจะมีงานอะไรอีก สัมมากัมมันตะคือการงานที่ชอบจิตทั้งหลายแหละที่ทำมาความพยายามความตรึกตรองในทางที่จะหาช่องหาหนีหาทางหนีจากทุก,น,กนั่นเรียกว่านั่นเรียกว่างานงานของจิตความรู้ความเข้าใจความฉลาดเฉียบแหลม รู้ตามเป็นจริงอันนั้นก็เป็นการงานของจิตคือสมาธิิหรือต่อไปในข้างหน้าเช่นการทะยามไอ้เช่นการไอ้มีสติชอบก็ดีตั้งจิตชอบก็ดีอันนั้นก็เป็นการงานของจิต,หตหเหมืหมอ,กอ,กอน,น,นกัน,กนอพอเมื่อเรา ไม่มีงานในภายในตนภายนอกมีแต่งานภายในเป็นไปเพื่อพ้นจากทุกเป็นไปเพื่อสลัดทะละความชั่วและกุศลีิเลสบาปปรรมทั้ปทงปมดนั่นเนียยว่าการงานชอบการง,งานก็ชอบดําลิก็ชอบไว้จาจก็ชอบเรียกไปเป็นผู้ไม่ผระมาทความเป็นอยู่ของผู้นั้นแม้จะครู่หนึ่งขณะเดียวก็ตาม เรียกว่าความเป็นอยู่เช่าชีวิตควรเป็นอยู่เชอาสมาชีวะเรียกว่าชีวิตเชอาที่อธิบายกันว่าธรรมะค้าขายเราจิตกระิ่ไม่คิดคดทรยศอะไรต่างอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึง่ง <c oughs> อันนั้นไม่ใช่สมาชีวะของมรรคแปดสมาชีวะในตอนนั้นเป็นสมาชีวะทั่วไป ส่วนสมาชีวะมักแต่คือเป็นอย่างนี้เองมีความเป็นอยู่ชอบอย่างอธิบายมานี้เองนี่รียกว่าสมาชีวะสม,มาวายามโมก็การเพียรมาเตต้นพยญยามาเตต้นทุกสิ่งทุกประการที่ต้องการอยากจะละความชั่วประกอบด้วยคุณงามความดี ควรจากถุกมันเป็นความเพียรนั้นถูกต้องตามหลักธรรมคำสอนควรจาเป็นความเพียรชอบแล้วสมาสติการะลึกไม่ได้ะลึกออกนอกลู่นอกทางเลือกตามแนวที่ปฏิบัติมานะั้นที่ดําเนินมานะั้นเป็นต้นมานะสติตัวน,นั้นน่ะตามเลือกได้อยู่เสมอลู้ตัวอยู่เสมอ ว่าเราถูกเราผิดจิตของเราตั้งอยู่ขณะอยู่ด้วยอากาศยังไงพิจารณาอะไรอยู่มันก็เป็นเรื่องสมาสติสติตั้งมันในที่ชอบาจิตานว่าไปทั้งเรื่องเสร็จตั้งอยู่ในสติปัฏฐานสีนนายยามนน่มันก็ถูกแล้วนี่กายยาเวทนาจิตตาธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานกายเวทนาจิตธรรมมันก็ถูกแล้วนี่เทนากายพิญญาทุกอย่างอธิบายมาในเบื้องต้น พิจารณาเวทนากับพิจารณาทั้งเรื่องอารมณ์ทั้งหลายที่สเสวยสุขทุกตัวอย่างอธิบายมาแล้วนั้นพิจารณาจิตก็ไม่เห็นจิตอยู่ทุกขณะอย่างความเพียรที่เราพิจารณาอยู่นั้นว่าจิตของเราเป็นอะไรตัวยังไงอะไรจิตของผูกพันอยู่กับอะไรละอะไรถอนอะไรอันนั้นเรียกว่าถูกต้องแล้วสติปัฏฐานนั่นจิตทำ ที่เราพิจารณามาทั้งหมดที่รเราดําเนินมาทั้งหมดนะ่ะเป็นธรรมทั้งนั้นไม่ใช่ของใครใครจะไปยึดไปถือเป็นของตัวของตัวไม่ได้ธรรมทั้งหลายแล้วนี่หากเป็นอยู่ยงั้นมีใคไปไปฏิบัติเข้าไปถึงตรงนั้น่รู้ให้เห็นอย่างนั้นแต่ว่าใครจะไปเป็นเจ้าของไม่ได้จะทิ้งก็ไม่ได้ทิ้งก็ไม่นี้เอาเป็นของตนก็ไม่ได้มันเป็นธรรมอันหนึง่งถ้าใครเข้าไปถึงตรงนั้นไปเห็นธรรมรู้ธรรมเข้าใจธรรมเราสมมติเรียกว่าถึงธรรมเห็นธรรมได้ธรรม แต่ให้ยิงเปล่าไม่ได้อะไรหรอกเพียงแต่ไปรู้เพียงแต่ไปเห็นว่าธรรมอนั้นเป็นอย่างนั้นนั้นแล้วจะเอามาเป็นของตนไม่ได้ถ้ามาเป็นของตนมันมันมันไม่เปินธรรมแตแล้วมันกลายเป็นโลกไปแล้วสิ่งใดทั้งพวงหมดถ้ามาเป็นตนแล้วว่าเอามาเป็นกูเป็นเราเป็นเขาจะแล้วไม่ใช่ธรรมเลยธรรมก็เป็นอาธรรมธรรมที่ไม่ดีธรรมแท้ธรรมจริงธรรมบริสุทธ ไม่มีกูไม่ม,เมเีเราไม่เขาเราไม่เข้าไปยึดเอมาเป็นของกูแล้วของเราของเขาถือเป็นสภาพอยู่อย่างนั้นนั่นก็เป็นทอรรนั่นก็เป็นเรียกว่าธรรมมาแล้วก็อยู่ในสติปัฏฐานสี่นันนี่สตินั้นมีอย่างนี้เรียกว่าสติชอบเมื่อสติชอบสัมมาสมาธิก็อธิบายในี้เบื้องต้น ถ้าสมาสมาธิมาเป็นสมาสมาธิไปแล้วสมาธิชิก็ไม่เกิดดังอธิบายไว้ในเบื้องต้นเบื้องต้นกับเบื้องปลายประมวลเข้ามาหากันทั้ทงเบื้องต้นทั้งเบื้องปลายได้ทำกลางรวมเข้ามาอยู่ที่จิตอันเดียวจิตเป็นผู้ดำเนินคนเดียวท่านแสดงว่ามรรคมีอันเดียว ก็คือมันอันเดียวอย่างนี้เองมากมามีทั้งสองทั้งสามอันเดียวแตน่นะอันนี้ว่าทั้งเรื่องอาการคนเราเนะ่ะตาหูจมูกนี่กายไล่ไปเถอะจะไล่ทั้งแปดทั้งเก้าก็เอาไล่คนเดียวนี่แหละในคู่คู่เดียวนี่แหละมัดแปดก็ชฉันนั้นเหมือนกัน จะไล่อาการของมักมันเกจะมีถึงแปดแต่ว่ารวมอยู่อันเดียวจงเรียกว่ามักมีอันเดียวมักแปดมีอันเดียวถ้าใครยังไปไล่มักแปดเป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามนี่แล้วแล้วนั่นไม่ถึงมักทัศนทีถ้าไม่เห็นมักเป็นอันเดียวเมื่อไหร่แล้วนั่นหละจอยงถึงมักแปดถ้าหากเป็นมักกสังคีกับมักอันเดียวต่างหากนี้คนเรื่องนั้น ถ้าหากเป็นมัรคสมังคีแล้วพิจารณามัคทั้งแปดนี่แหละคือสินสมาธิปัญญาพูดถึงเรื่องสินกับเป็นสมาธิพูดถึงเรื่องสมาธิก็เป็นจิตพูดถึงเรื่องสิลสมาธิก็เป็นปัญญาพูดถึงปัญญาก็เป็นสินสมาธิปัญญาเนี่เป็นสินสมาธิอันนี้ก็อีกอลยมีน้ำมีคุณค่าเท่ากันแต่น้ําหนักต่างกัน ทั้งแปดนั่นะมีน้ำหนักต่างกันแต่คุณค่านั้นเท่ากันขายได้ราคาเดียวกันเพราะฉะนั้นมัดแปดถ้าหากรวมเป็นอันหนึ่งคือว่าว่าอะไรก็ถูกหมดในทีเดียวอยู่ในที่เดียวเห็นชัดในที่เดียวแล้วก็เลยหายสงสัยในเรื่องธรรมทั้งหลายไม่มีกังขายปิกิจฉาอะไรต่อไปอีกพูดไหนวัาถูกนั้นหมด ทำทั้งหลายแปดหมื่นสี่พันวันลขันหรือโพธิปัจจัยทำฐานลจิตจะพูดตรงไหนมาลงนั้นหมดเนียนเดียวหมดอยู่ตรงนั้นทั้งนั้นมิใช่ว่าอยู่โดยการที่ไม่คิดเจรณาไม่พิจรารณาเลยมีอีกอย่างหนึ่งไหมอยู่โดยการที่ไม่พิจารณาคือจิตที่มันสงบเป็นอารมณ์เอกคตาแล้วคิดอะไรไม่ออกโดยอนุมานนะว่าอยู่นี่หมดอันนั่นก็ยังไม่ถูก จิตที่มีอารมณ์เดียวที่เรียกว่าเยกตาคือไม่คิดหน้าคิดหลังคิดไม่ออกว่าอยู่อันเดียวอันนั่นก็ยังไม่ถูกถ้าเป็นมัททัสมังคีจริงจิตใจปลอดโปร่งคือตัวปัญญาสว่างแจ่มแจาเกิดขึ้นในที่นั้นชัดเจนในที่นั้นพิจารณาอะไรมันชัดลมแห่งเดียวอยู่ในที่เดียวหมดจึงจะเป็นมัททสมังคีมัททัสมังคีในเป็นองค์อริยมรตกิเลสประหาริเลสตามภูมิชั้นนั้นๆ เช่นโซดาตะกิทาปาณปา,าก็ต้องใช้มัขฌามันคีอันนี้ประหารกิเลสในม,มัชฌิมกลุ่มนั้นนี่อธิบายทั้งเรื่องมักแปดให้มันครบบริบูรณ์ในอริยสัจธรรมทั้งสี่คือทุกสมม,กมุติยานิโรธมักอันนี้เป็นการสุดท้ายคือการมักแปกให้พากันเข้าใจและพิจารณาโดยในนี้ถ้าหากว่า ยังทําไม่ได้หรือพิจารณาไม่ถึงก็อย่าพากันทอดทิ้งถึงเรื่องทรรสมาสมาธิให้มันลงซะก่อนอันนั้นเป็นพื้นฐานพื้นฐานคุ้มฐานยังไม่ทันมีไม่สามารถที่จะรับทรรคือมัดแปดนี้ได้ถึงมัดแปดนีก็ไม่สามารถที่รับรองไว้ได้เมื่อไม่มีที่รับรองมันก็ไม่ปรากฏเห็นขึ้นมาในที่นั้นเพราะฉะนั้นถึงยังไม่เห็นก็อย่าไปทอดทิ้ง ฮัตอบรมสมาธิทิศในสมาสมาธิให้มันหนักแน่นไปก่อนในไปเที่ยอเทะยานดิ้นล้นอยากจะให้เห็นนู่นเห็นนี่แหละยิ่งไฟกันใหญ,ญ่ความอยากนั้นเป็นเหตุธรรมะท่านละให้ละความอยากธรรมะไม่ใช่ของเอาธรรมะเป็นของสละถ้าชะสมนนไม่ใช่ธรรมทั้งนั้นเป็นธรรมเป็นอกุรลธรรมเป็นอานธราธรมที่เรียกว่าธรรมนั่นแหละจะเป็นอาธรรมเอาอาขึ้น,นามา ไม่ใช่ทําดีทําไม่ดีคำว่าอาจทาในที่นี้เพราะฉะนั้นทุกๆคนต้องพาตนสนใจและตั้งใจปฏิบัติตอนนั้นก็สามารถที่จะได้รับผลประโยชน์เกิดจากการพิจารณาโดยในายที่อธิบายมาด้วยปริราาอย่างนี้